ซาสึเกะได้ข้อมูลใหม่มาแล้วครับ และเขาก็พยายามไขความลับครับว่าประเทศเรดาคุกับเซียนวิถีนั้นครับ เคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันยังไงบ้างครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA CHANNEL ครับผมคลิปนี้ครับเรายังคงอยู่กับซาสึเกะนั่นเองครับเป็น story ภาคพิเศษของซาสึเกะในตอนที่ 4 นั่นเองครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับทางด้านซาสึเกะกับซากุระครับก็วางแผนกันนะครับว่าจะไปเล่นพนันกับเพนซีล่าครับเพื่อที่พวกเขานั้นครับจะได้ใช้พนันเนี่ยเป็นเครื่องต่อรองกับเพนซีล่าครับซาสึเกะก็บอกกับซากุระครับว่าเดี๋ยวซาสึเกะเดี๋ยวจะเข้าไปหาเพนซีล่าก่อนนะจะไปหลอกล่อดึงความสนใจของเพนซิล่าก่อนครับและหลังจากนั้นเนี่ยซากุระก็ค่อยเคลื่อนไหวตามหลังซาสึเกะมาอีกทีหนึ่งครับซากุระก็โอเครับทราบตามแผนนี้ครับตอนนี้ครับเราจะเห็นว่าเพนซิล่าเนี่ยก็กำลังเล่นพนันกับนักโทษคนอื่นอยู่ครับแล้วก็เป็นทางด้านเพนซิล่านะครับผมที่ชนะไปครับเพนซิล่าที่ชนะพนันครับก็ได้รับบุหรี่มาครับเป็นของรางวัลนั่นเองนะซาสึเกะเดินไปหาเพนซิล่าครับซึ่งเพนซิล่าพอเห็นซาสึเกะก็จะบอกว่าเซอร์ไพรส์นี่แหละครับเพราะว่าปกติแล้วซาสึเกะมันก็เหมือนกับไม่ค่อยยุ่งกับชาวบ้านชาวช่องแล้วก็ไม่ค่อยสนใจการพนันใช่ไหมนะครับเพนซิล่าก็บอกครับว่าเฮ้ยโหนี่พอเห็นซาสึเกะเนี่ยเป็นใบหน้าที่ไม่คาดคิดเลยนะว่าจะได้เจอกับซาสึเกะในสถานที่แห่งนี้นะซาสึเกะเองก็บอกครับว่าก็อาจจะเป็นอย่างนั้นแหละแต่ว่าฉันเองเนี่ยก็สามารถพูดแบบเดียวกันได้นะว่าคนอย่างนายเองเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นคนที่ถือหนังสืออยู่ในมือหรอกนะเพราะว่านายเนี่ยสนใจแต่การพนันไม่ใช่เหรอเพนซิล่าก็บอกครับว่าเฮ้ยอะไรพูดกันเกินไปหรือเปล่าฉันน่ะได้รับอนุญาตให้สามารถอ่านหนังสือได้นะดูอย่างหนังสือเล่มนี้เนี่ยฉันสามารถเปิดดูภาพได้และมันก็มีภาพมังกรเนี่ยเป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วด้วยนะเพนซิล่าครับก็เปิดหนังสือขึ้นมาครับผมให้ซาสึเกะได้ดูภาพมังกรที่อยู่ข้างในครับจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับเป็นไดโนเสาร์คอยาวนะครับผมแต่ว่าในการ์ตูนโลกนินจามันเรียกว่าเป็นมังกรนะก็จะมีข้อมูลของเจ้ามังกรไดโนเสาร์คอยาวตัวนี้นะครับว่าเนี่ยเป็นไททันมังกรตัวใหญ่ที่มีคอยาวหางยาวมีการค้นพบโครงกระดูกบางส่วนว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใกล้ๆบริเวณรอบๆหอสังเกตการอะไรประมาณนั้นครับเพนซิล่าบอกกับซาสึเกะครับว่าชอบหนังสือเกี่ยวกับมังกรไหมล่ะเนี่ยฉันเอามาให้นายได้นะซาสึเกะก็บอกว่าก็ไม่เชิงสักเท่าไหร่หรอกนะแต่ว่าตัวฉันเองเนี่ยก็มีหนังสือเล่มหนึ่งที่ฉันเนี่ยกำลังมองหาอยู่เหมือนกันหนังสือที่เรียกว่าแผนที่แห่งสวรรค์น่ะซึ่งเพนซิล่าเองก็รู้สึกว่าไอ้ชื่อหนังสือแผนที่แห่งสวรรค์เนี่ยไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะสงสัยต้องลองตรวจสอบในแคตตาล็อกหนังสือดูนะว่ามันมีอยู่ที่ไหนยังไงหรือเปล่านะแต่ว่าก่อนอื่นนะเราต้องหาคนที่จะมาช่วยอ่านหนังสือให้กับเราก่อนนะซึ่งซาสึเกะก็บอกว่าฉันนี่แหละอ่านเป็นฉันนี่แหละอ่านออกนะโอเคครับแล้วพวกเขาครับผมก็มาเปิดแคตตาล็อกของห้องสมุดอ่านดูครับแล้วก็ได้พบเจอครับว่าไอ้หนังสือเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่ชั้นใต้ดินครับเป็นหนังสือกองชั้นใต้ดิน 24 ครับและเพนซิล่าก็บอกครับว่าถ้าเกิดว่าหนังสือเล่มนี้มันอยู่ที่ชั้นใต้ดินเนี่ยก็เลิกหวังได้เลยครับเพราะว่าซาสึเกะเนี่ยคงไม่มีสิทธิ์ได้หนังสือเล่มนั้นหรอกนะครับเพราะว่าที่ชั้นใต้ดินเนี่ยมีการบอกกันครับว่าเป็นสถานที่เก็บหนังสือที่มีค่ามากที่สุดไว้ที่นั่นนั่นเองครับหนังสือที่อยู่ในนั้นเนี่ยครับผมมีคุณค่าเทียบเท่าสมบัติเลยก็ว่าได้ครับประมาณว่าเราเนี่ยไม่สามารถซื้อหนังสือพวกนั้นได้ครับต่อให้เราเนี่ยเก็บเงินหารายได้มาทั้งชีวิตได้เลยด้วยซ้ำนะมันมีค่ามากๆครับเพซิล่าบอกให้ซาสึเกะเนี่ยลืมเรื่องหนังสือเล่มนั้นไปก็แล้วกันนะครับแล้วก็ลองหยิบหนังสือเล่มอื่นไปอ่านแทนดูไหมนะถ้าเกิดว่าซาสึเกะยังดื้อดึงที่อยากจะได้หนังสือที่พูดมาเนี่ยครับผมก็เรียกว่ามันจะเป็นความผิดที่อาจถึงขั้นตายอาจถึงขั้นโดนแขวนคอตายได้เลยครับพอซาสึเกะได้ยินแบบนั้นครับก็แกล้งตอบไปแบบเนียนๆนะครับว่าถ้าเป็นแบบนั้นมันก็เป็นเรื่องที่แย่เกินไปครับและในขณะนั้นเองครับซากุระก็เดินเข้ามาครับซากุระนี่ก็เล่นไปตามบทนะครับว่าเอ้ยเมื่อกี้เนี่ยเห็นใครพูดถึงเรื่องแผนที่แห่งสวรรค์อย่างนั้นเหรอฟังดูน่าสนใจดีเหลือเกินนะเพนซิล่าเงยหน้าขึ้นมาครับก็ได้พบเจอกับคุณหมอสาวสวยอย่างซากุระนั่นเองครับซากุระก็บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเธอมีความตั้งใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องดาราศาสตร์ครับเพนซิล่าก็บอกครับว่าต้องขออภัยจริงครับคุณหมอไอ้หนังสือสวรรค์ที่ว่าเนี่ยมันเป็นหนังสือที่อยู่นอกเหนือขอบเขตที่เราจะไปเอามาอ่านได้นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณหมออยากสนใจอยากรู้อยากศึกษาเกี่ยวกับดาราศาสตร์จริงเนี่ยคุณหมอก็ลองไปพูดคุยแลกเปลี่ยนกับคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องดวงดาวก็ได้นะซากุระก็บอกครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นตอนกลางคืนล่ะตอนคืนเนี่ยก็ไม่มีใครมาตรวจสอบหรือว่าไม่มีใครรู้หรอกครับว่าซากุระเนี่ยจะนอนในตอนดึกหรือเปล่านะเพนซิล่าเนี่ยสามารถให้ซากุระเนี่ยยืมกุญแจก็ได้นะแต่เพนซิล่าก็ปฏิเสธไปนะครับว่าเขาไม่สามารถทำแบบนั้นได้ครับเขาไม่สามารถเอากุญแจให้กับซากุระได้ครับผมเพราะถ้าเกิดว่าทำแบบนั้นเนี่ยตัวเพนซิล่าเนี่ยจะซวยซะเองครับซากุระก็เลยบอกครับว่าถ้าอย่างนั้นเอางี้ไหมล่ะเรามาลองเล่นการพนันเพื่อกุญแจดอกนี้กันดูไหมล่ะเกมการพนันแบบไหนที่เพนซิล่าชอบเลือกมาได้เลยนะแล้วถ้าเกิดว่าตัวซากุระชนะเนี่ยก็จะขอกุญแจห้องไปนะเพนซิล่าเองก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่นะครับว่าถ้าซากุระโดนจับได้เนี่ยโหตัวเพนซิล่าก็ซวยไปด้วยดิเอายังไงดีนะซากุระก็บอกนะครับว่าเฮ้ยจะกลัวอะไรยามเนี่ยไม่ได้ลงไปในชั้นใต้ดินด้วยซะหน่อยตัวซากุระเนี่ยจะแอบเข้าไปตอนคืนแค่อ่านหนังสือพออ่านหนังสือเสร็จแล้วก็คืนแค่นั้นเองขอกุญแจให้กับซากุระเถอะซากุระสัญญาเลยและแล้วครับเพนซิล่าก็ตกลงครับผมเลือกที่จะเล่นการพนันแข่งกับซากุระนะครับโดยเกมที่จะเล่นกันครับมีชื่อเกมว่าสตาร์ไลน์ครับพอกำลังจะเริ่มเล่นเกมนะครับทางด้านซากุระก็บอกครับว่าเพนซิล่าเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นการพนันเนี่ยสงสัยคงจะเป็นคนที่ฉลาดมากเลยสินะเพนซิล่าก็บอกครับว่าคุณหมอเองก็ดูแล้วท่าทีฉลาดมากๆเหมือนกันนะ ซากุระก็บอกครับว่าโอเคเดี๋ยวเราจะได้รู้กันครับพอเล่นกันจนแล้วจนรอดครับและในที่สุดครับทางด้านซากุระเนี่ยก็ได้กุญแจของห้องหนังสือชั้นใต้ดินมาจนได้ครับก่อนที่เพนซิล่าจะให้กุญแจกับซากุระนะครับเขาก็บอกครับว่ารีบทำธุระให้เสร็จแล้วก็รีบเอากุญแจเนี่ยกลับมาคืนเพนซิล่าโดยเร็วเลยครับซากุระก็บอกครับว่าแน่นอนนะผมเดี๋ยวจัดการให้แบบเนียนๆเลยครับแต่เพนซิล่าครับผมก็เตือนซากุระไว้อย่างนึงครับว่าหนังสือที่มันโชว์ในแคตตาล็อกเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าซากุระนั้นครับจะได้พบหนังสือนั้นจริงๆที่ชั้นใต้ดินนี้หรอกครับเพราะว่ามันจะมีช่วงที่มีการซ่อมแซมหอดูดาวอยู่ครับคนจากพระราชวังเนี่ยจะเป็นผู้รับผิดชอบในส่วนนี้ครับและในช่วงเวลานั้นเองครับก็มีหนังสือหลายต่อหลายเล่มเนี่ยหายไปในช่วงเวลานั้นครับก็เป็นคำเตือนจากเพนซิล่าครับและครับซากุระเนี่ยก็ได้กุญแจของห้องหนังสือใต้ดินมาจนได้ครับทางด้านซากุระกับซาสึเกะครับคู่สามีภรรยาครับผมก็ดำเนินการตามแผนตามภารกิจอะไรกันไปครับซากุระก็มีการพูดคุยกับซาสึเกะครับซากุระเนี่ยก็ถามถึงจีจีครับเพื่อนร่วมห้องขังของซาสึเกะนั่นเองครับว่าจีจีเนี่ยคืนนี้นอนหลับดีหรือเปล่าสบายดีหรือเปล่าครับซาสึเกะก็ถามครับว่าจะถามทำไมนะซากุระก็เลยบอกครับว่าจีจีเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีปัญหามากมายพอสมควรเลยครับเพราะว่าตัวจีจีเองเนี่ยก็เพิ่งเข้ามาที่โรงพยาบาลเมื่อเร็วๆนี้เองครับซาสึเกะก็บอกครับว่าอ๋อไอ้เจ้าจีจีไอ้เจ้านั่นเนี่ยมันแกล้งทำจริงๆแล้วมันแข็งแรงดีจะตายนะแล้วตัวซาสึเกะเองเนี่ยก็ย้อนนึกถึงคำเตือนของจีจีนะครับว่าเฮ้ยซากุระเนี่ยอาจจะโดนพวกผู้ชายนะครับขี้หลีเจ้าชู้นะผมมายุ่งมาเกาะแก่ก็ได้ครับพอซาสึเกะนึกขึ้นได้แบบนั้นครับซาสึเกะเนี่ยก็เลยหยิบแหวนขึ้นมาให้ซากุระนั้นสวมใส่ไว้ที่นิ้วนางข้างซ้ายครับซากุระเองก็เข้าใจถึงความหมายดีๆครับว่ามันหมายถึงอะไรครับทำให้ซากุระนี่คือแบบเคลิ้มเลยครับผมแก้มแดงเลยเดียวเชียว <laughs> ซากุระงานเขินก็มาครับนี่ซากุระนี่อายุเยอะแล้วนะเป็นแม่คนแล้วนะ <laughs> ยังจะเขินอีกเหรอนะซากุระนี่ก็เขินเล็กเขินน้อยเขินอยู่นั่นเนี่ยผมเขินจนแทบจะลืมทำภารกิจแล้วนะ <laughs> โอ้สมาธินี่ไม่อยู่กับการทำภารกิจเลยครับจ้องแหวนใหญ่เลยครับก็เป็น moment น่ารักน่ารักดีนะสำหรับซากุระนะและซาสึเกะมันก็จะ character เดิมนะครับคือจะนิ่งๆแอ๊กๆหน่อยนะครับผมไม่ได้สนใจใยดีอะไรคนรักตัวเองมากนะครับผมตามสไตล์ซาสึเกะอะไรกันไปนะซาสึเกะก็มีการถามซากุระนะครับว่ากับการเล่นไพ่เมื่อวานกับเพนซิล่าเนี่ยซากุระทำได้ยังไงครับซากุระก็บอกครับว่าตัวเธอเองเนี่ยไม่ได้โกงหรอกครับตัวเธอเองเนี่ยก็ใช้ความพยายามของเธอในการเล่นไพ่เมื่อวานครับเธอบอกครับว่าไพ่หรือว่าการ์ดเมื่อวานเนี่ยไพ่พวกนั้นเนี่ยมันชำรุดหมดแล้วครับการ์ดแต่ละใบเนี่ยมันก็จะมีรอยขีดข่วนเฉพาะตัวครับซากุระเองเนี่ยก็สามารถที่จะจดจำรอยขีดข่วนที่แผ่นหลังของไพ่ได้นะครับผมก็เลยทำให้ซากุระเนี่ยสามารถเล่นไพ่ได้อย่างดีเลยนะครับซาสึเกะก็บอกครับว่าโหจำไพ่ได้ทั้ง60ใบเหรอซากุระก็บอกว่าใช่ครับอันนี้เนี่ยเป็นเคล็ดลับที่ซากุระเนี่ยได้เรียนรู้จากซึนาเดะครับผมซากุระบอกครับว่าซึนาเดะเนี่ยเป็นคนที่เล่นการพนันแล้วก็แบบแพ้ง่ายมากครับผม ตัวซากุระเองเนี่ยเคยพยายามที่จะทำให้ซึนาเดะเนี่ยอารมณ์ดีขึ้นครับด้วยการที่ปล่อยให้ซึนาเดะชนะครับแต่พอทำแบบนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าซึนาเดะไม่ค่อยชอบนะผมแล้วก็หัวร้อนมากๆครับแล้วครับซากุระกับซาสึเกะครับก็เดินทางมายังชั้นหนังสือใต้ดินครับผมแล้วก็ได้ค้นพบเจอหนังสือแผนที่สวรรค์สักทีหนึ่งครับพวกเขาก็หวังครับว่ามันจะได้พบเจอเงื่อนงำอะไรบางอย่างที่พวกเขาตามหาอยู่ครับพอเปิดหนังสือขึ้นมาครับผมก็ได้พบภาพวาดนะครับซากุระก็คิดนะครับว่าเฮ้ยภาพวาดเนี่ยมันเป็นของซาอิหรือเปล่าครับผมแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่หรอกนะผมเพราะว่า ซาอิมันจะมาวาดในหนังสือเล่มนี้ได้ยังไงครับซากุระครับก็ดมหมึกจากภาพวาดนะครับผมมันเหมือนกับว่าเป็นหมึกที่ซากุระเนี่ยคุ้นเคยกับกลิ่นแบบนี้เหมือนกันครับเพราะว่าตัวซากุระเองเนี่ยเคยทำภารกิจกับซาอินั่นเองครับซากุระบอกครับว่าการลงสีการลงหมึกแบบนี้เนี่ยครับมันไม่ได้เป็นเทคนิคของประเทศเรดาคุครับแต่ว่ามันเป็นประเพณีการวาดภาพจากแคว้นแห่งไฟต่างหากซาสึเกะก็เลยตั้งข้อสงสัยครับว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยอาจจะถูกสร้างขึ้นมาจากนอกประเทศเรดาคุหรือเปล่าหรือว่ามีคนนอกเข้ามาแล้วก็มีการวาดภาพนี้กันล่ะซากุระก็บอกครับว่ามีคนคนหนึ่งนะที่เคยมายังดินแดนแห่งนี้เมื่อนานมาแล้วเนี่ยคนคนนั้นก็คือเซียนวิถีนั่นเองบางทีเซียนวิถีเนี่ยเคยอาจจะวาดภาพศิลปะในขณะที่เขายังอยู่ที่นี่ก็ได้นะและในเวลาต่อมาเทคนิคการวาดภาพแบบนี้ด้วยหมึกแบบนี้เนี่ยก็แพร่กระจายไปยังดินแดนอื่นๆแต่ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นนะแต่สำหรับความคิดซากุระเองแล้วครับแนวคิดแบบนี้นะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆเลยครับซาสึเกะและซากุระครับที่ดูภาพเนี่ยก็พยายามไขความลับของภาพนะครับว่ามันจะสื่อถึงอะไรกันแน่นะครับก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าไอ้ภาพที่เห็นนะครับทั้งภาพพืชและภาพสัตว์เนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มดวงดาวก็ได้ครับภาพวาด12 ภาพนี้ครับอาจจะเป็นกลุ่มดวงดาวที่แสดงถึงเดือนต่างๆก็ได้ครับและถ้าเกิดว่ามาจับเรียงใหม่ตามลำดับที่ถูกต้องนะครับข้อมูลพวกนี้ครับอาจจะนำไปสู่ข้อมูลใหม่เงื่อนงำครั้งใหม่ก็ได้ครับซึ่งแน่นอนครับว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยครับซากุระเองก็บอกครับว่าเธอเนี่ยอยากจะใช้เวลาสักประมาณ2วันนะครับและแล้วครับพอเปิดหนังสือไปนะครับผมก็ปรากฏว่าพวกเขาเนี่ยเจอสัญลักษณ์ของหมู่บ้านโคโนฮะด้วยครับผมเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากครับสัญลักษณ์ของหมู่บ้านโคโนฮะเนี่ยมาปรากฏในประเทศเรดาคุแห่งนี้ได้ยังไงครับและตอนนี้ครับดูเหมือนว่าทางด้านซากุระเองครับก็จะสามารถไขปริศนาได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับว่าภาพวาดแต่ละภาพที่เห็นในหนังสือนะครับภาพแต่ละภาพนั้นครับสื่อถึงเดือนอะไรกันบ้างครับแล้วซากุระกับซาสึเกะครับผมก็มีการนัดหมายกันครับที่จะมาเจอกันพรุ่งนี้ที่ห้องสมุดกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับแล้วก็เป็นการจบตอนนี้อะไรกันไปครับผมอ่ะก็ยังคงเป็นอะไรที่แบบลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศนิดนึงนะ ไขปริศนานะครับผมว่าเสี่ยววิถีเนี่ยเคยมาทำอะไรที่นี่กันแน่เมื่อครั้งอดีตนะครับผมอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะอ่ะมาเอาใจช่วยต่อไปแล้วกันครับว่าซากุระกับซาสึเกะนั้นครับจะสามารถหาวิธีรักษานารูโตะได้หรือเปล่าครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channelครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ